อยู่กับจานโอ๊ตแล้วก็จานเป้ครับผม
มายองเนสอ๋อยังเหรอ
ยังยังยัง ถามจานโอ๊ตก่อนพิซซ่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
พิซซ่าครับ
เก่งครับถูกครับผมสุดยอด
ยอด
พิซซ่าฮัทแห่งแรกสร้างขึ้นที่ไหนครับ
ไม่รู้รัชดามั้งไอ้เหี้ย
ไวน์แดง
อ่ะ
นิยมกินคู่กับอะไรครับ
เนื้อเนื้อก็ได้
อ่า
อ้าวนี่คุณคุณไม่ได้เป็นเชฟแต่คุณความรู้คุณแน่นนะเนี่ย
ได้หมด
อ่า
ไวน์แดง
อ่า
ไวน์ขาว
อ่า
ไวน์แดงถูกทำขึ้นครั้งแรกในปีคศอะไรครับ
แกงปลาก็ไม่รู้
เออ
เอาอี
ไอ้ลูกหลานคนทำวายยังไม่รู้เลย
ข้าวโพดคั่ว
ข้าวโพดคั่ว
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ยากแล้ว
อยากไอ้เหี้ยแล้ว
ป๊อปคอร์น
ไอ้
อ่า
แม่นแม่นข้าวโพดหนึ่งฝัก
หนึ่งฝั่ง
มีกี่เม็ด
โอ้โหก็ตี มันหนัก
เอาสลับฝั่งสลับฝั่ง
อ่ะ
อ๋อคืออยู่ฝั่งนี้คำถามป่ะง่ายหน่อย
เออ
เออ
อ่าโอเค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 อ๋ออยู่ฝั่งนี้คำถามง่ายโอเค
ถามง่ายอยู่ฝั่งนู้น
อ่าโอเคปลาตีน
ปลาตีน
มีต้นกำเนิดที่ประเทศอะไรครับ
ปลาตีนมีต้นกำเนิดที่ประเทศไทย
คุณเป็นเชฟจริงไหมเนี่ยจานโน้ตดีกว่าครับปลากระพงมีกี่ขา
ตาม
เฮ้ยมันไม่มีขาเนี่ย
เอ้าถูก
เอ้าไอ้เหี้ยก็ไม่ยากฝั่งเนี้ย
คุณเก่งนะเนี่ย
สุดยอดเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยการดีมาก
เออว่ะ เฮ้ยผมผมไม่อยากเป็นเชฟแล้วว่ะ
อ่ะ เนี่ย
เฮ้ยผมไปทำงานอื่นดีกว่า